สวัสดีครับผมไร่นาฟาร์มครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาบอกว่าราคาผสมวัวของผมนะครับตัวละจักบาทนะครับตัวละจักบาทแล้วก็มีตัวใดแน่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีบ่หลายตัวนะครับมีประมาณ 7-8 ตัวนะครับ มาสิมาบอกตัวแรกนะครับ โซนเนี่ยนะครับจะเป็นโซนราคา 1,500 นะครับ 1,500 นี่มีอยู่3ตัวนะครับมีตัวแรกเลยนะครับก็คือ เจ้า CY 096นะครับ CY 096นะครับเป็น ของ นะครับของ รู้สึกว่าจะเป็นของโชคนฤมิตฟาร์มนะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็น KF68 นะครับ KF68 ตัวนี้ก็ นะครับเป็นอ้ายน้องกันกับ31เนาะที่ทุกคนรู้ดีก็คือเป็น น้องของ KF31 นะครับตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าคือกันนะครับจากวิไลฟาร์มนะครับจากวิไลฟาร์มนะครับอันนี้คือ68นะครับแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับ KF31 นะครับ KF31 ก็เป็นอ้ายของ KF68 เนาะนะครับ ก็เป็นของนะครับหมอโต้งนะครับหมอโต้งที่ J9 ฟาร์มนะครับเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าคือกันนะครับ ซึ่งนะครับ3ตัวที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ KF31 KF68 นะครับ แล้วก็ CY096 นะครับ3ตัวนี้นะครับผมผสมในราคา 1,500 บาทครับ ตัวต่อไปนะครับในราคา 1,100 เนี่ยมีอยู่2ตัวครับเอาไว้บ่เอาไว้หลายครับเอาไว้พ่อได้พี่น้องเฮาได้เลือกใส่เอานะครับให้มีหลายราคานะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นพริกแดง SK581 นะครับ SK581 ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่า มันให้ลูกดีนะครับตัวนี้ SK581 นะครับสีมันดีสีมันงามนะครับส่วนบักปีเตอร์นะครับปีเตอร์นี้ SG127 เนี่ยนะครับก็คือตัวจริงแล้วนะครับมันจะบ่ค่อยดำจังซี่เด้นะครับมันสิบ่ติดดำแล้วก็ตัว SG127 เนี่ยนะครับผมเบิ่งแล้วความหนาของเขามันหนาเป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับหนาลึกนะครับ หนาลึกกล้ามเนื้อมันสิลึกนะครับกล้ามเนื้อมันสิลึกมันสิต่างกันเด้ กล้ามเนื้อลึกผมก็เลยเลือกตัวนี้มาลางคนว่าเห็นรูปมันอาจจะบ่ค่อยงามแต่ว่าตัวจริงแล้วนะครับ ความใหญ่ บ่ลื่นกันหลายนะครับแล้วก็สีมันสิบ่ดำจังซี่ปานใดนะครับมันสิออกแดงๆแดงๆคือตัวนี้แหละนะครับแดงๆคือไอ้ตัวพริกแดงนะครับ แต่ว่าความหนามันสิได้ความหนานะครับตัวนี้เนาะหนาลึกนะครับตัวนี้ นี่ตัวต่อไปนะครับลืมบอกไปครับ2ตัวนี้นะครับพริกแดงกับนะครับพริกแดงกับปีเตอร์เนี่ยนะครับราคา 1,100 นะครับ ผสมในพื้นที่นะครับราคา 1,100 รับประกัน3เทื่อทุกตัวนะครับรับประกัน3รอบทุกตัวนะครับ ตัวต่อไปครับตัวละ500นะครับตัวละ500ก็มีอยู่2ตัวนะครับ2ตัวก็ บ่เอาไว้หลายครับมันหลายๆมันก็หนักถัง <laughs> ตามกำลังทรัพย์นะครับอ่ะ PZ 130นะครับ PZ 130กับ นะ PZ 12กับที่เจเก้าฟาร์มเพื่อนครับเป็นปีศาจแดงเนาะ ไอตัวปีศาจแดงเนี่ยนะครับให้ลูกค่อนข้างที่จะแดงเกือบทุกตัวนะครับ PZ เนี่ยนะครับ PZ 130เนี่ยนะครับให้ลูกแดงทุกตัวแล้วก็เหมาะสำหรับงัวบ้านๆเด้อนะครับสำหรับที่ผลงานที่เห็นมานะครับงัวบ้านๆนี่บ่ผิดหวังครับสีแดงทุกตัวเลยสำหรับงัวที่ซุ่มตัวที่เป็นงัวพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับเหมาะนะครับเหมาะสำหรับไปใส่เพราะว่าราคากับโอเคครับราคารับได้ครับ PZ 130เนี่ยนะครับราคา500ผมผสมตัวละ500นะถ้าอื่นผมบ่รู้นะครับถ้าอื่นผมบ่รู้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็น YZ 215นะครับ YZ 215เป็น ET มักโรเบิร์ตนะครับโรเบิร์ต นะมักโรเบิร์ตตัวนี้ก็500คือกันครับของโชนนิมิตฟาร์มนะครับ ตัวละ500นะครับ รับประกัน3เทื่อถามว่าได้ยังบ่ก็บ่เหลือหยังดอกครับแต่ว่าก็คิดว่า พี่น้องเกษตรกรเฮาสิได้ประโยชน์หลายกว่าก็เลยเลือกผสมราคานี้นะครับพออยู่ได้นะครับมันบ่ถึงว่าก็ไล่หลายดอกนะครับมันก็พอแค่อยู่ได้เนาะครับตัวต่อไปครับคินีน่า มีคินีน่านะครับคินีน่านี่น่ามีอยู่2ตัวมี CP 139กับ CP 138นะครับ ผสมนะครับ ราคาผสมอยู่ที่ 2,000 นะครับของคินีน่านะคินีน่าราคาผสมอยู่ที่ 2,000 ซึ่ง การรับประกัน3เทื่อคือกันครับผมรับประกัน3เทื่อทุกตัวนะครับตัวสุดท้ายนะครับว่าแม่นตัวสุดท้ายตัวรองสุดท้ายแล้วกันนะ ตัวรองสุดท้ายก็มีของนะครับ Super X นะครับ Super X Super X ตอนนี้ผสมอยู่ที่ 2,500 นะครับนำเชื้อแพงกระมูนะครับ ผสมอยู่ที่ราคา 2,500 Super X ก็เป็นของโชควัฒนาฟาร์มนะครับอันนี้เขาบอกว่าสโลแกนเขา เนี่ยก็ ใหญ่ยาวลึกนึกถึง Super X นะเขาว่านะครับ Super X นี่สำหรับเหมาะสำหรับงัวที่ เฟรมที่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้วอยากพัฒนาให้มัน ได้ความหนาความลึกความยาวไปอีกนะครับอันนี้คือ เขาจะให้ลูกเด่นนะครับแต่ว่าถ้าใส่แม่บ้านๆก็ แนะนำเอาวัวลูกธรรมดาดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็ตามราคาเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับซูเปอร์เอ็กนี่ผมว่า งัวตัวใดเฟรมดีๆแล้วก็หนาดีๆนะครับตัวนี้นะผมว่า บ่ผิดหวังครับสำหรับซูเปอร์เอ็กเนาะราคา 2,500 บาทครับราคาผสม รับประกัน3เทื่อคือกันนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงก็ สอบถามมาได้แล้วก็ทัก มาถามมาได้นะครับในพื้นที่นี่แหละนะครับเขาสวนกวาง ใกล้ๆเขาสวนกวางบ่เกิน 30-40 โลนะครับไปได้ครับไปได้นะ ก็พ่อสิไป ใช้บริการให้พี่น้องเขาได้นะครับตรวจท้องตรวจหยังนะครับอีก ซุ้มหนึ่งก็เป็นชาลาเล่นะครับชาลาเล่ของกลมกับบามันแดง นะครับบามันแดงของกลมนะครับกับราคา300 บาทครับผสมอยู่ใกล้บ้านถ้าผสมไก่ก็บ่แนะนำให้นะครับเพราะว่าอยาก บ่คุ้มค่าน้ำมันเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ตัวละ300ครับสำหรับ บามันสายกลมนะครับก็บ่ขี้ร้ายหรอกครับบามันสายกลม ก็ออกมาดีทุกตัวอยู่นะครับ เนาะอันนี้ก็ราคามาเว้าสู่ฟังครับราคาผสมของผมก็ มีพ่อพันธุ์อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับที่ ให้เลือกกันมีให้เลือกกันชาโลเล่ก็เป็นเล่สายกลมเนาะสำหรับเล่ฟาร์มนี่ผมบ่ได้เอาไว้เพราะว่าผลงานมันก็บ่ได้ลื่นกันหลายนะครับสำหรับเฮาสิไปเซิงงัวบ้านๆเป็นแต่ว่าผู้ใดสิเอาไปเซิงงัวที่เป็นแม่พันธุ์ที่มันงามอยู่แล้วนะครับอยากพัฒนาก็ อาจจะเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเอกชนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสิเอาไปใส่งัวบ้านๆเนี่ยครับผมก็ว่าเล่นสายกลมก็โอเคแล้วครับบ่มีปัญหานะครับ เล่นะครับส่วนงัวบ้านๆก็เอาแล้วแต่มักเนาะครับมีให้เลือกราคา1,500นะครับ1,100นะครับ1,100 500แล้วก็2,500 2,000ก็มี2,000ก็เป็นคินีน่านะครับส่วนซูเปอร์ก็2,500เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเว้าสู่กันฟังมาราคาผสมเทียมผมก็ประมาณนี้ละลืมบอกครับลืมบอก สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับเบอร์ 0847943440 นะครับรับพี่น้องที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็โทรมาหาได้นะครับ หรือว่าติดตามได้ที่เพจไร่นาฟาร์มทักแชทมาก็ได้นะครับโดนราคาก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ